ขอดูหน่อยนะครับ โอ้ my god
เป็นอะไร
อย่าเพิ่งคุณยายโอ้โหเพื่อนๆครับผมรู้แล้วว่าทำไมคุณยายถึงหูตึงฟังอีกอย่างเป็นอีกอย่างว่าคุณยายกี่หูเยอะมากเลยเนี่ย สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา เสร็จแล้ว เมื่อยมากเลยเนี่ยกรอกข้อมูลคนไข้โอ้ยวันนี้คนไข้เยอะมากๆเลยเนี่ยคนเข้าโรงพยาบาลเยอะมากเพื่อนๆนะครับก็ต้องดูแลตัวเองนะครับผมเป็นหมอนะครับแล้วก็เป็นห่วงคุณด้วยว้า เฮ้ยเคสต่อไปนี่จะเป็นเคสของยายตึง นามสกุลตรึงตึงโป๊ะเฮ้ย นึกว่าตาตึง โอเค เดี๋ยวเชิญคนไข้เข้ามาเลยแล้วกัน เชิญคนไข้คนต่อไปครับ ตึง ตาตึงตึงโป๊ะอ้าวสวัสดีครับคุณยายเชิญนั่งก่อนเลยครับ
อ้าวไอ้หนู ไม่ได้เจอกันนานจำยายได้ไหมโหนี่ไม่ได้เจอกันนานนี่เองมาเป็นหมอเลยเหรอเนี่ย
อ๋อใช่ครับผมเป็นหมอแล้วครับ ว่าแต่ยายคนนี้หน้าตาของคุณนะเนี่ย ขอคิดก่อน อ๋อ ยายตึงคนที่พูดอะไรพูดอย่างเป็นอีกอย่างนะหุยจำได้ว่าตอนนั้นเราไปซื้อส้มตำแล้วเราก็ท้องเสียจูดๆจำได้แม่นเลยโอ้จำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วโอ้โห ยายนี่เองอะ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วยายตึงเองพวกกว่าเองจะจำได้
โอ้โหยายตึงนี่เองอะว่าแต่เชิญนั่งก่อนเลยครับ
ฮะเองพูดว่าอะไรนะพูดใหม่อีกทีสิ
ผมบอกว่าเชิญนั่งก่อนเลยครับ
โหไอ้หนูนี่เองเป็นทุกทีเลยนะมาอุดหนุนร้านยายทีไรนะพูดไม่รู้เรื่องทุกทีเลยนี่ขนาดมาเป็นหมอยังพูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยเมื่อกี้เองพูดว่าอะไรนะ
อ๋อเมื่อกี้ผมบอกว่าเชิญนั่งก่อนเลยครับ
ฮะเชิญนั่งก่อนแล้วทำไมเองไม่ลุกล่ะจะให้ยายนั่งก่อน
ใช่ เชิญนั่งก่อน แสดงว่าเขาก็ต้องนั่งก่อนแต่ตอนนี้เรานั่งอยู่แสดงว่าเขาไม่ได้นั่งก่อนเขานั่งที่หลังเรา อ๋อ
รู้
โอเคครับขอโทษครับคุณยาย
ก็เองพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยยายนั่ง
โอ้ ผมเป็นคนยังไงเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องเลย ขอบคุณครับ
อ้าวนั่งเลยแล้วจะยืนทำไมล่ะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ อะไรของยายเนี่ย โอเคยายงั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มรักษานะครับผมขอกรอกข้อมูลชื่อยายก่อนนะยายตึงไม่เป็นอะไรกับตาตึงหรือเปล่าแป๊บนึงนะครับโอเคเอาว่าแต่วันนี้คุณยายเป็นอะไรมาเหรอครับ
อ๋อ วันเนี้ยเหรอวันเนี้ยนะยายอะนั่งรถเมล์มารู้ไหมรถเมล์นะนั่งสบายมากแอร์เย็นมากๆเลย
ใช่ครับ อะไรอะยายพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย เมื่อกี้เราถามว่าคุณยายเป็นอะไรมาทำไมยายตอบอย่างนั้นคุณยายครับคุณยายเป็นอะไรมาครับวันนี้เป็นอะไรมา
เอาก็ยายบอกแล้วไงว่ายายนั่งรถเมล์มาทำไมยายพูดแล้วเองไม่เข้าใจเนี่ย
อ๋อ
เองถามยายแท้ๆเลยนะ
เฮ้ย ไม่คือผมถามว่าวันนี้ยายเป็นอะไรมายายตอบไม่ตรงคำถามเลยเนี่ย
อ๋อ ยายเป็นอะไรมาทำไมเองไม่พูดดีๆตั้งแต่แรกเนี่ยเมื่อกี้ยายได้ยินว่ายายนั่งรถอะไรมา
โอ้โหนั่นไงยายเนี่ยเอาอีกแล้วฟังอย่างเป็นอีกอย่างเมื่อกี้เราถามว่าเป็นอะไรมายายได้ยินว่านั่งรถอะไรมาโอ้โหยายนี่เป็นอะไรเนี่ยยายครับหรือว่าวันนี้ยายเป็นอะไรมาเนี่ย
อ๋อ ยายเหรอช่วงนี้นะยายอะไม่ค่อยได้ยินหูยายอะเป็นอะไรก็ไม่รู้อะช่วงนี้ใครพูดอะไรยายก็ฟังไม่ชัดเลยอะ
โอ้โหนี่ยายเพิ่งรู้อ่ะเนี่ยให้ตายเถอะฟังอย่างเป็นอีกอย่างยายเพิ่งรู้จริงๆเหรอเนี่ยอ๋อโอเคครับยายงั้นเดี๋ยวผมตรวจให้นะครับผม
อ๋อโอเค
ว่าแต่ยายเป็นมากี่วันแล้วครับ
ฮะอะไรนะยายกินข้าวทุกวันทุกมื้อแล้วว่าแต่มันเกี่ยวอะไรกับหูฉันเนี่ยอย่าบอกนะว่าเอ็งดูถูกฉันว่าฉันไม่มีเงินกินข้าวฉันกินทุกมื้อฉันกินทุกวัน
เฮ้ย ไม่ครับยายผมถามว่าเป็นมากี่วันแล้ว
เป็นมากี่วันโอ้ทำไมเองไม่พูดดีๆตั้งแต่แรกเนี่ย โอ้ยายเป็นมาประมาณ 2-3 วันแล้วแหละ
มันใช่เหรอยาย
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่น่าใช่นะเพื่อนๆว่ายายเนี่ยน่าจะเป็นมานานแล้วเนี่ยผมว่านะผมเนี่ยเริ่มเดาอาการยายออกแล้วว่ายายวันนี้ยายเป็นอะไรมาเพื่อนๆเดาออกไหมถ้าเกิดเดาออกก็ลองบอกผมนะว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่า
แล้วว่าแต่จะตรวจให้ยายได้หรือยังเนี่ย
ได้ครับยายเดี๋ยวผมตรวจให้นะครับ
อ๋อโอเคโอเค
โอเคก่อนที่ผมจะเริ่มทำการตรวจเนี่ยผมต้องขอข้อมูลยายก่อนนะครับผม
ฮะอะไรนะข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวมูน
โอ้ยายอ่ะไม่มีข้าวเหนียวมูนหรอกยายว่าสงสัยเองน่าจะหิวนะเนี่ย
โอ๊ย อะไรของยายเนี่ยข้าวเหนียวมูนอะไรขอข้อมูลหน่อยนะครับคุณยายว่าแต่คุณยายเนี่ยไม่ทราบว่าน้ำหนักเท่าไหร่เหรอครับ
ฮะอะไรนะ
น้ำหนัก
เองจะกินน้ำผัก
ฮะ
โห เองอยากกินข้าวเหนียวมูนไม่พอเองอยากกินน้ำผักอีกแล้วเนี่ยโอ้นี่ยายมีพอดีเลย
ฮะ
นี่ยายผลิตเองกับมือเลยนี่
อะไรเนี่ย
ยายขายกล่องละ20 บาท
น้ำผักจริงด้วย กล่องละ 20
เอาไหมเอาไหม
โอ๊ยอะไรของยายเนี่ย
อะ
ไม่ใช่น้ำผักน้ำหนักยายเท่าไหร่
น้ำหนักโอ้ยทำไมเองไม่พูดดีๆตั้งแต่แรกเนี่ยนี่ก็3 ครั้งแล้วนะเนี่ย
โอ๊ยขอโทษครับยาย
เองนี่กวนยายจริงๆเลยนะ
โอ๊ยขอโทษจริงๆครับ
ยายน้ำหนัก35นะ
35นี่นะครับ โอเคข้อมูลต่อไปนะครับคุณยายสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
ฮะอะไรนะ
คุณยายสูงเท่าไหร่
นี่เองจะมาบูลลี่ยายเหรอเนี่ยว่ายายสูงเท่าไหร่เอง
ฮะบูลลี่อะไร ฮะ
โอ้ พูดแล้วมันขึ้นนี่จะบูลลี่คนอื่นแล้วเนี่ย
ไม่บูลลี่ไม่ได้บูลลี่
ไม่เชื่อมาลองยืนดูมาตรงนี้มาตรงนี้
อ๋อครับ อะไรอะ ฮะ
นี่
โอ้ย
ยายสูงกว่าเองอีกนะ
อุ้ยสูงเกินไหล่ผมอีกอะ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่วันหลังอย่ามาบูลลี่คนอื่นนะเข้าใจไหม
โอ้ ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเราถามว่าสูงเท่าไหร่ยายแกคงคิดว่าเราถามว่ายายแกสูงเท่าไหร่เราโอ้ยอะไรของยายเนี่ยปวดหัวจริงๆเลยเนี่ยก่อนจะถามว่าแต่ละอย่างนะ ปวดหัว
บ่นไรบ่นไรบ่นไร
ว่าไปตามมาครับคุณยายสรุปคุณยายสูงเท่าไหร่ครับคุณยายยาวเท่าไหร่
คุณยายยาวเท่าไหร่เหรอโอ้ทำไมเองไม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกล่ะ
ตัวยาวเท่าไหร่ อ๋อใช่ไหมเข้าใจกว่าใช่ไหม
โอ้ เองนี่พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ตัวคุณยายตัวยาวเท่าไหร่
ยายสูงประมาณ141นะ141
141
โอ้ปวดหัวกับเองจริงๆเลยพูดอะไรไม่เข้าใจเลย
โอ้ยผมก็ปวดหัวเหมือนกัน อ๋อผมปวดหัวปวดหัว เหนื่อยจริงๆเลยถามยายเนี่ยคุณยายครับคำถามต่อไปนะครับผม คุณยายเคยมีประวัติแพ้ยาเลยไหมครับ
ฮะอะไรนะ เองถามว่ายายเคยแพ้ใครไหมโอ้ยายนะไม่เคยแพ้ใครหรอกตอนนั้นนะยายไปวิ่งงานกีฬาสียายได้ที่หนึ่งทุกปีเลยตั้งแต่
จริงเหรอครับ
อนุบาล1อนุบาล2ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ปี1ปี2ปี3ปี4ปี5 เฮ้ย
เฮ้ย
ยายนะได้ที่หนึ่งทุกปีเลย
ใช่เหรอยาย
ใช่
โอ้แล้วยายต้องวิ่งเร็วมากแน่เลยอะ
โอ้ใช่แน่นอน
เวลายายวิ่งยายวิ่งไง วิ่งดูงู ยายแข็งแรงมากโอ้
ยายก็กระโดดอย่างนี้ ใครนำหน้ายายยายทำอย่างนี้
ใช่เหรอยายโอ
เออ้เอ็งว่าเชื่อยายใช่ไหมล่ะงั้นเราลองมาเป่ายิงฉุบกันไหม
อ่ะเป่ายิงจุบ
ว้ายไม่ยายบอกแล้ว
ยายไม่เคยแพ้ใครจริงด้วยอ่ะเป่ายิงจุบ
อีกรอบไหมล่ะ
ยายกันไกลผมกระดาษเป่ายิงฉุบ ยายกระดาษผมค้อนเป่ายิงฉุบ แล้วโอ้ยคารวะท่านอาจารย์ยายนี่เก่งจริงเลยครับแล้วเราสรุปยายเคยแพ้ยาเลยไหมแพ้ยา
แพ้ยาทำไมเองพูดดีๆตั้งแต่แรก
โอ้ย
เองนี่อีกแล้วแล้วก็ใหญ่แล้วยายไม่เคยแพ้ยาอะไรนอกจากแพ้ใจคนดูไง พอแล้วพอแล้ว
โอเคครับ คุณยายครับตอนนี้ผมก็กรอกประวัติของคุณยายเสร็จแล้วนะเดี๋ยวต่อไปคุณยายเชิญขึ้นเตียงเลยครับผม
ฮะอะไรนะขึ้นเขียง
ขึ้นเขียงอะไร
นี่เองจะเอายายไปทำหมูสับแล้วเนี่ยยายไม่ใช่หมูนะจะเอายายไปทำหมูเหรอ
ยายรู้แล้วแล้วก็ ไม่ใช่ ขึ้นเตียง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 
โอ้ขึ้นเตียงทำไมไม่พูดทีนี้ตั้งแต่แรก
เดี๋ยวจะไปตรวจหูไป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 โอเคเดี๋ยวคุณยายขึ้นเตียงก่อนนะ
ได้
มาครับคุณยายเชิญขึ้นเตียงเลยครับ โอเคครับคุณยายเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตรวจหูหน่อยนะครับ
ฮะอะไรนะ ในโรงพยาบาลนี่มีหนูเหรอเฮ้ย
ไหนหนู
ยายกลัวหนูยายกลัวหนู
ไหนหนู ไหนหนู
ในโรงพยาบาลนี้มีหนูได้ไงถ้าคนไข้มาแล้วเขาต้องบอกว่าโรงพยาบาลนี้ถูกกระโปรงแน่ๆเลยนี่เองต้องรีบกลั จัดหนูแล้วนะไหนหนูอยู่ไหนหนูอยู่ไหน
นี่ เราว่าไม่ใช่แล้วเราว่ายายเนี่ยน่าจะฟังผิดนะเนี่ยฟังอย่างเป็นอย่างอีกแน่เลยเนี่ย
ไม่รีบกำจัดดิ่
ไม่ใช ผมบอกว่าขอตรวจหูหน่อยขอตรวจหูหน่อย
ขอตรวจหูโอ้ยแล้วเองจะพูดทำไมให้มันผิดๆเนี่ย
ผมขอโทษครับยายผมผิดเองครับ
พูดดีๆตั้งแต่แรกโอ้ทำให้ยายเหนื่อยเลยเนี่ยโอ้ยายใจไม่ดีเลย
เดี๋ยวคุณยายขึ้น เดี๋ยวคุณยาย
รู้ไหมยายไม่ชอบหนูนะ
เอาเหรอ โอเค โอ้ย
แต่ตรวจก็ตรวจเลย
โอเคครับ คุณยายครับเดี๋ยวต่อไปขอให้คุณยายนอนตะแคงหน่อยนะครับ
ฮะอะไรนะ
ฮะ
ค่ารักษาแพงโอ้นี่ยังไม่ทันรักษาเลยนี่เองเก็บค่ารักษายายแพงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อ๋อไม
โอ้
่
ยายว่านะยายไปโรงพยาบาลอื่นดีกว่า
ใจเย็นคุณยายผมบอกว่านอนตะแคงนอนตะแคง
กวนยาย ทำไมพูดดีๆ
นอนอย่างเงี้ยนอนตะแคง
นอนตะแคงอย่างนี้
นอน
โอ้ทำไมพูดดีๆตั้งแต่แรกก็ไม่พูด
เดี๋ยวนะ ผมผิดเองคุณยาย
ทำให้ยายตกใจหมดเลย ตัวเร็วๆนะยายจะไปขายของต่อแล้วเนี่ย
โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยเนี่ย คนดูหน่อยนะครับ โอ้ my god
เป็นอะไร
อย่าเพิ่ง คุณยายโอ้โหเพื่อนๆครับผมรู้แล้วว่าทำไมคุณยายถึงหูตึงฟังอีกอย่างเป็นอีกอย่างว่าคุณยายขี้หูเยอะมากเลยเนี่ย ไม่เชื่อใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมจะแคะให้เพื่อนๆดูนะ โอเคเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์มาก่อนแป๊บนึงโอเคครับคุณยายเดี๋ยวผมจะเริ่มแคะขี้หูให้ยายนะครับ เฮ้ยเสร็จแล้วครับคุณยาย
เอาเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
เฮ้ย ทำไม หูฉันมันโลขนาดนี้เนี่ยหูเย็นมากเลยอะเฮ้ย ฉันได้ยินเสียงห้องข้างๆคุยกันด้วยแหละ
ห้องข้างไหนยายผมไม่ได้ยินเลย
แต่ยายได้ยินชัดมากเลย
ไม่แปลกหรอกเพราะคุณยายหูสกปรกขนาดเนี้ย
ฮะอะไรนะเอ็งว่าหูยายสกปรกเหรอ
ฮะได้ยินที่เราพูดด้วยอ่ะอ๋อผมไม่ได้พูดครับคุณยายผมไม่ได้พูด
หูยายได้ยินชัดเจนนะเมื่อกี้
ผมเปล่าผมเปล่าผมเปล่า
โอ้ยแล้วยายลงจากเตียงได้หรือยังอ่ะ
ลงได้เลยครับ โอ้ย อะไรยายเนี่ยตอนนี้ยายนี่หูดีมากๆเลยเนี่ย
ใช่อะไรนะยายหูดีเหรอ
เฮ้ยได้ยินด้วยอ่ะโอ้ my god ขี้หู นี่นะแล้วบอกเลยว่าขี้หูยายได้สกปรกมากไม่เชื่อแล้วก็ลองดู
ฮะอะไรนะที่หูฉันสกปรกเหรอ
ฮะ ใช่
ฉันได้ยินนะไหนดูสิสกปรกขนาดไหน
ลองกินนี่คุณยาย
โอ้ฉันก็ว่าอยู่ทำไมหูฉันช่วงนี้มันดูตันๆเพราะมันเป็นพวกนี้แน่ๆเลยเนี่ย โอ้
อุ้ย
ฉันรู้สึกฉันโล่งหูมากๆเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะพ่อหนุ่
โอเคครับคุณยาย
ม เฮ้ยงั้นฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวคิดค่ารักษาหน้าห้องพยาบาลนะครับ
จ้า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 เจอกันนะ
เจอกันยายไปแล้วหุยให้ตายเถอะอย่างนี้ก็ไม่มีแล้วสิยายหูตึงมีแต่ยายหูดีโอ้ my god
ฉันว่าอะไรนะ ไม่ยายหูตึงไม่ยายหูดีแล้วฉันเป็นยายหูตึงตอนไหน
ไม่มีเลยครับคุณยายผมแค่แซวเล่นเฉยๆแซวเล่นแซวเล่นเออ
แซว งั้นยายกลับก่อนแล้วจริงๆแล้วยายต้องรีบไปขายของน่ะพอดีว่าจะโกโกวารอยายอยู่
โอ้ย โอ้โห นี่คือคุณยายดีขนาดนี้เราต้องพูดเบาโอเคครับเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายหูดีด้วยนะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าบ๊ายบา
โอ้ my god บ๊ายบาย
ย ไปกลับกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยังอ๋อยัง
พูดอะไรวะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยรู้นะด้วยนะเนี่ยเล่นช็อตไหนเนี่ย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อเติมความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน